คนปลาขึ้นมาพี่น้องค่ะ แต่ก็ต้องคอยคนเนาะค่ะเนาะ เราก็ต้องมีศิลปะในการทำกับข้าวว่ามันคนตะเลียนตะเลียนผักมุนป่ามุนพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมันไม่น่ารับประทานเนาะค่ะเนาะ คนเอาเป็นเอาตายผัก สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้สิพามา แกงส้มปลาแซลมอน ใส่ผักกูดเนาะค่ะเนาะแซ่บหลายยกโป้แถมก้อยพี่น้องค่ะแซ่บอีหลี เมนูนี่บอกยอมรับเลยว่าแซ่บค่ะ รสชาติคือผักกระเฉดน้ำเนาะค่ะเนาะผักกูดนี่ คันแตกถ้าถ้าแกงส้มเนาะค่ะเนาะอันสั้นหรืออันยาวแซ่บหมดค่ะบ่มีรสฝาดแต่ค่ะผัดน้ำมันหอย ก้านหวาน แต่ก็สิมีรสฝาดแน่ทั้งหัวเนาะค่ะเนาะถ้าถ้าแกงส้มนี่แซ่บหมดค่ะบ่มีรสฝาดหวานแซ่บมัน เลยค่ะ มาค่ะ มาแกงกันเลยพี่น้องค่ะ มาค่ะ พี่น้องค่ะ มาลงมือแกงกันเลย อันนี้ ปั้นพริกปั้นป่าใส่กันแล้วก็ลวนใส่หม้อไว้แล้วเด้อค่ะ เด้อ ก็ ก็สิบ่ต้องอีหยังหลายเนาะค่ะเนาะแกงส้มเพราะว่าไผก็สิฮู้รสเอ่อว่าต้องใส่หยังแน่เนาะค่ะพริกแกงพริกแกงก็มี พริกพริกแห้งตะไคร้ เอ่อขมิ้น หอมแดงกะปิเนาะค่ะเนาะสีอันนี้สิปั้นลวนใส่ปลาไว้แล้วค่ะ ลวนใส่ปลาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็มาปรุงเครื่อง น้ำมะขามเปียกก็ใส่แล้วเด้อค่ะเด้อปรุงเครื่องก็ใส่ชูรสค่ะ ใส่ชูรส แล้วแต่ผู้กินเนาะค่ะเนาะคันผู้บ่กินก็บ่ต้องใส่ค่ะ น้ำตาล ทราย ผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่หลายใส่แล้วก็ชิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่แล้วก็ชิมเบิ่งก่อน น้ำมะขามเราใส่แล้วเด้อค่ะเด้อ เฮาก็เฮาเฮา เฮาเคี่ยวได้ได้แล้วค่ะเฮาก็มาเติมน้ำเนาะค่ะ เพราะว่ามันข้นแฮงข้นแฮงหลายพี่น้องค่ะ ปลาแซลมอนตัวบักใหญ่เนาะค่ะเนาะกับปลาซาบะอีกเฮาปั้นแล้วเฮาก็ เฮาปั้นแล้วเฮาก็ เคี่ยวใส่กันค่ะเบิ่งน้ำเบิ่งความข้นพี่น้องค่ะเบิ่งความข้นเนาะค่ะเนาะ เมิดซุแนว ลืมเกลือค่ะ เพราะว่าตอนปั้นพริกแกงบ่ได้เอาเกลือใส่เนาะค่ะเนาะ คนกินจางกินเค็มบ่มีสูตรเด้อค่ะ สูตรตามใจฉัน ผู้จังหนึ่งกินจาง ผู้จังหนึ่งกินเค็มบอกให้บ่ได้ว่า ต้องใส่เท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวเพิ่นสิว่าอ้ายเค็มหลายยายขอยเฮ็ดนำเจ้า <laughs> เนาะค่ะเนาะ มาดูเลยจ้า เดือดปุดปุดแล้วจ้า เข้มข้นมากพี่น้องค่ะเข้มข้นมาก พอน้ำเดือดแล้วค่ะเนาะน้ำเดือดเขาก็ใส่ปลาเลยจ้ะ ใส่ปลาไปเลยนะคะ เต็มเต็มค่ะเต็มหม้อเลย เพราะมันเต็มอย่างนี้เต็มหม้อพี่น้องค่ะ โอ้ต้องเฝ้าคนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเสียเทปลาเขาขาวค่ะเอ้ยเสียเทน้ำแกงเขาขาวโอ้ยว่าก็ว่าผิดว่าถืกเนาะปิดฝาจ้า โอ้ยหอมไรพี่น้องเอ้ยเดือดปุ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 ด หอมหอม หอมกระชายหอมขมิ้นเนาะค่ะเนาะ คนได้ค่ะปลาสุกแล้ว น้ำเดือดปุดปุดโอ้ยเบิ่งตอนปลาพี่น้องค่ะเบิ่งตอนปลาแซลมอน หัวเป็นหัวตัวเป็นตัวจ้า กินปลาเยอะๆนะคะจะได้ฉลาดข้อยกินมาตลอดชีวิตข้อยยังบ่หลาดอยู่พี่น้องเอ้ยบ่เลี้ยงหลาด <laughs> หาซ่อนซิมกันพี่น้อง ขาดหวานคำหนึ่ง ขาดน้ำตาลนิดนึงเปรี้ยวได้แล้ว เติมเกลือนิดหน่อย เอ้า มือคือเป๊ะแต่ข่อยนี่ นิดหน่อยพอนะซ่อนเคิงซ่อนซ่อนซาด้วยค่ะเด้อ ช้อนชา ขาดหวานนิดหน่อย หนึ่งทัพพีนิดหน่อย แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะเด้อกินบ่คือกันปากคนเฮา ชอบไม่เหมือนกันจ้า คือกันแล้วก็ผักกูดผู้อย่างนึงก็ว่า ผักอ่อนๆ จังแซ่บมันแซ่บบ่คือกันเนาะพี่น้องค่ะคือจังงั้นนะ มีพี่น้องผู้หนึ่งเพิ่นเข้ามาใหม่ล่ะเพิ่นบ่ฮู้จัก เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นเลยมาว่า เข้าไปดูช่องแม่ขวัญที่เขาเก็บอ่อนๆเอา เจ้าอยากแนะนำข่อยเจ้าก็บ่แนะนำดีๆแน่เนาะ เข้าไปดูช่องแม่ขวัญสิเขาเก็บอ่อนๆเจ้าก็บ่ฟังข่อยเว้าเจ้าคำว่าข่อยมักยาว อันอ่อนเราก็เก็บไว้ให้มันยาวมันก็ได้กินอีกผู้ข้าเจ้าอยู่หั่นเนาะพี่น้องค่ะ คันเข้าเข้าไปเบิ่งช่องใด ถ้าเข้าไปเบิ่งช่องใดก็อย่าเอาสิเอาอีกช่องหนึ่งมาเปรียบเทียบเถอะค่ะ คันคันมักเบิ่งช่องนี่ก็คือว่าเออมักเบิ่งมักในสิ่งที่เขาเป็น อาจสิบอกว่าไปเบิ่งช่องนั้นไปเบิ่งช่องนี้คนเฮามันบ่คือกันเนาะพี่น้องค่ะ ความคิดความอ่านบ่คือกัน ไม่เหมือนกันนะคะคิดไม่เหมือนกัน คือจังข่อยเก็บแนวนึงจะมักแนวนึงสิล่ะเบิ่งพี่น้องค่ะ ผักกูดนี่ลวกก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อบ่ลวกก็ได้ค่ะลวกก็ได้เพราะว่าข้าวแกงนี่เฮาสิใช้เวลาเคี่ยวอีกโดนบ่บ่ลวกก็ได้ลวกก็ได้ค่ะคันผู้จังนึงอาจสิบ่มักกินเนาะค่ะเนาะสิบ่มักกินก็ลวกก่อนลวกเอาน้ำเททิ้งแล้วก็ล้างดีๆแล้วก็มาใส่ค่ะ รสชาติเหมือนกระเฉดน้ำเด้อค่ะเด้อ ใส่ไปเลยจุจุจ้ากินแต่ผักนี่ละเฮามื้อนี้ เฮ็ดได้แล้วก็แจกคือเก่าค่ะ พอดีมีน้องคนหนึ่งเราอะนะ สั่งปลาแดดเดียวเสี่ยวปลาแดดเดียวไปให้เรา สิตักไปให้เรานำละ เนี่ย ผักกะละมังนึง กินลงไปพี่น้องเอ้ย กินแบบสะใจเลยจ้า มามายัดลงไปบัดนี้ โอ้ยังบ่ค่ะได้ฟ้าวคนใส่ปลาเด้อค่ะเด้อสิเน้นลงซื่อๆ เน้นลงให้ให้ถือความร้อนเนาะค่ะเนาะ หรือคันผู้ใดใส่ปลาแล้วคิดว่าปลาสิมนก็ตักปลาออกก่อนเด้อค่ะเด้อ ตักปลาออกก่อน สิแบ่งไปให้ยายเฒ่ากินนำ คุณนายปลาร้าเพิ่นว่าเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวในเมืองบ่มื้ออื่นว่าซั่นว่าสิเข้าไปหาสองยายนั่น ก็เลยว่า เข้าไปก็เข้าไปตั่วคันบ่มีแนวเฮ็ดซั้นน่ะ ปิดฝาเลยจ้ะ ปะสิว่ายายนี่เที่ยวปิดแต่ฝาปะสิว่าเนาะ พี่น้องเอ้ยหอมเลย หอมผักกูดหอมกระชาย หอมเครื่องแกง ใส่กันหมดซุแนวพี่น้องเอ้ย หอมมาก หม้อเราเดือดๆเราทิ่มลงผักเราก็บ่เขียวเนาะค่ะเนาะผักโอ๊ยตายผักเราก็บ่แหล่เนาะค่ะเนาะคือกันล่ะมันก็มีวิธีเฮ็ดพี่น้องค่ะผักทุกชนิดยามบักเขือคือกันน้ำเดือดๆก็จั่งเอาลงค่ะ ผักกูดคือกันเด้อค่ะเด้อคันน้ำแกงเราบ่เดือดเอาลงก็ก็เขียวเอ้ยก็แหล่คือกันค่ะ แหล่เอ็มๆมีปลาไปใส่ก็ยังมาเขียวอยู่ข้อยก็เลย แหล่คือกันเนาะค่ะเนาะคือกันแล้วก็บักเขือคันน้ำบ่เดือดค่ะคันคันน้ำแกงบ่ท่วมบ่เดือดเนาะค่ะเนาะ สิเคี่ยวต้มไว้สิจะประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีเนาะค่ะเนาะเพื่อว่าผักกูดเฮาก็สิได้สุกอีหลีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามีบางคนที่เฮ็ดกินคิดว่ามันสิกินดิบได้ หรือว่าบ่ฮู้วิธีเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็สิว่ายายคือมีแต่เก็บคือบ่เฮ็ดให้กินนำคือบ่เฮ็ดให้กินเบิ่งแหน่คือบ่เฮ็ดแนวกินให้เบิ่งแหน่ก็เลยอยากมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะอยากมาแนะนำให้เบิ่ง ผู้ใดสิแกงส้มก็ลวกก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อบ่ลวกก็ได้ คันลวกสิยำสิผัดน้ำมันหอยลวกประมาณสิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบนาทีเนาะค่ะเนาะสิบถึงสิบห้านาทีก็ได้เพื่อสิได้ให้ยางของผักออกค่ะ ผู้จึงหนึ่ง บ่รู้จักวิธีเฮ็ดลวกแบบถูกทิ่มลงปุ๊บว่าผักลวกแล้วเอาขึ้นมากินเอาขึ้นมายำ อ้วกค่ะอ้วกแตกเพราะว่าผักยังบ่ทันได้สุกดีแล้วก็ยางของผักก็ยังยังอยู่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เฮาสิกินหยังเราก็ต้องศึกษาวิธีปรุงวิธีหยังหรือคันบ่รู้จักก็เข้าไปในกลุ่มเข้าไปในกลุ่มเอ่อคือจั่งเก็บเห็ดก็เข้าไปในกลุ่มเห็ดเนาะค่ะเนาะคือจั่งเก็บผักก็เข้าไปในกลุ่มผักค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็จั่งข้อยก็บ่รู้เรื่องดอกตะกี้ก็เลย ก็คนบ้านนอกผู้หนึ่งเนาะพี่น้องค่ะคนบ้านนอก คอมเคิมก็บ่เคยเล่นพี่น้องเอ้ยของก็มา หัดเล่นอยู่นี่แหละอยู่เดนมาร์กนี่ เล่นก็บ่ได้สนใจเล่นปานนั้นดอก คนป่าขึ้นมาพี่น้องค่ะแต่ก็ต้องคอยคนเนาะค่ะเนาะ เราก็ต้องมีศิลปะในการทำกับข้าวว่าเป็นคนตะเลียนตะเลียนผักมุนป่ามุนพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมันไม่น่ารับประทานเนาะค่ะเนาะ คนเอาเป็นเอาตายผักมุนหมดป่ามุนหมดพี่น้องค่ะ โอ้ยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องค่ะ ขอเสียงน้อยเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ พี่น้องค่ะมาชิมมืออีกเนาะค่ะเนาะเดือดแล้วปลาก็สุกแล้วผักก็สุกแล้วค่ะ ปลาก็สุกแล้วผักก็สุกแล้ว เดือดผุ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 ดเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยหอมๆซะ อืม พอดีรสชาติกลมกล่อม ปิดไฟเลยจ้ามาตักซิมพี่น้องค่ะ มาค่ะตักซิมกันเนาะค่ะเนาะ เดือดผุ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 ดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บแฮง ความเข้มข้นอยู่ข้างล่าง อัดป่าตอนนี้แย่ข่อยแม่งสิกินหมดกันข่อยตักนี่เบิ่งแน่พี่น้องเลย นี่พี่น้องค่ะ เอาตะพุงมันดีกว่านะ ว้ายแม่ลูกข่อย ขอโทษค่ะซกลกสนหล่นอีกแล้ว แม่พี่น้องค่ะ สวัสดีเป็นทางการเจ้าค่ะผมก็ได้เห็นหน้ากันพี่น้องค่ะ มึงเนี่ยค่ะโอ้ย อ้างผิดทางดิ อ้างทางนี้ก็ได้เนาะ อืมแซ่บพี่น้อง รสชาติกลมกล่อมเปรี้ยวนิดหวานหน่อยเผ็ดกับบ่หลายค่ะ ทางเป็นโรคกระเพาะอยู่ แซ่บพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บ เดี๋ยวสิหุงข้าว รอน้องป่าน้องป่ามาจังเสียวกุ้งใส่ให้นางนางมากินกุ้ง อืมพุงปลา อืม พุงปลาแซลมอน อย่าฮ้อนลวกปากข่อยเด้อ อืม ลูกโป่แม่งที่ฮ้อนลวกปากเจ้าของ ก้านยาวเนาะค่ะเนาะก้านยาว หรือยอด แซ่บ เพราะว่า น้ำแกงเข้าไปพันอยู่ในนี้บ่เฮ็ดให้ฝาดเลยค่ะ อุ่นดนอุ่นดุเท่าไหร่ทั้งแซ่บบ่มีเปื่อยเด้อค่ะเด้อ บ่มีเปื่อยค่ะ ยิ่งอุ่นยิ่งแซ่บเด้อค่ะเด้อ อืม อืมพอแล้วพี่น้องค่ะซิมอ้างซื่อๆค่ะ ซิมอ้างจังยอดกัน ต้องแกงมึงเด้อค่ะเด้อ แซ่บหลายค่ะ เดี๋ยวสิหุงข้าวก็ยังสิกิน สิกินเล่นเป็นถ้วยบนแล้วเนี่ย ได้ละค่ะ มาแกงส้ม ผักกูดใส่ปลาแซลมอนให้เบิ่งซื่อๆพี่น้องค่ะปะสิว่าเก็บแล้วคือบ่คือบ่เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งได้ย้ายคือมีแต่เก็บเก็บไปทิ่มตีปะสิว่าเนาะพี่น้อง ของแซ่บก็ด้วยผู้ใดสิทิ่มส่วนหนึ่งลวก ลวกกันแล้วก็เก็บใส่ช่องฟรีซไปเด้อค่ะเด้อไปแต่กินเพราะว่าเที่ยวสุดท้ายที่เฮาสิได้เก็บแล้วค่ะ รอปีหน้าจัดเต็มนะคะเนาะปีหน้าจัดเต็ม เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะโชคดีมีเงินใส่รวยๆทุกคนค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะให้ยายตาคนกาฬสินธุ์ในเด้อค่ะ